สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่นัดที่ สิบหก กันแล้วนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์รับการเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา สี่ ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปดูตารางอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับในส่วนของหงแดงลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบนะครับ สิบห้า นัด ยี่สิบสาม คะแนนนะครับส่วน ส่วนไบรตันนะครับแข่งเท่ากันนะแต้มเท่ากันเลยนะครับแต่ลูกได้เสียดีกว่านะครับ สิบห้า นัด ยี่สิบสาม คะแนนเช่นกันนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลก่อนกันละกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับในนัดล่าสุด ยู ซี แอล นะครับบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานแบบไม่มีโมซาลาห์ไม่มีโคดี้กักโปไม่มีเฟเดริโกเคียซ่านะครับที่มีการบาดเจ็บและแต่ว่าซาลาห์เนี่ยโดนสโมสรทำโทษนะครับให้ซ้อมอยู่ในยิมของสโมสรเนี่ยคนเดียวเลยนะครับเรียกได้ว่าเด็ดขาดพอสมควรเลยนะสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลกับอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่ทางซาลาห์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อคือยืนรอให้สัมภาษณ์เลยอะนะครับสื่อตรงทางเดินนะครับทางเดินเข้าห้องแต่งตัวเนาะแล้วก็มีบทสัมภาษณ์หลุดออกไปนะครับเรียกว่าเป็นการกดดันสโมสรกดดันอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่ drop เข้าเป็นตัวสำรองด้วยนะครับผลการแข่งขันนะครับ ยู ซี แอล ก็ลิเวอร์พูลกลับมาได้นะครับคว้าสามคะแนนนะครับจากลูกจุดโทษจากโดมินิกโซบอสไลนะครับลิเวอร์พูลมีผู้เล่นไปแค่สิบเก้าคนนะครับมีการเปลี่ยนตัวแค่สองตำแหน่งเท่านั้นเองในช่วงครึ่งหลังนะครับนั่นคืออเลสเตอร์อิซักนะครับเปลี่ยนกับฟลอเรนเวียตแล้วโจโกเมสเปลี่ยนกับคอนอร์แบดลีย์นะครับที่เหลือเนี่ยก็ใช้กันเต็มๆเลยนะครับโดยเน้นไปที่สี่มิดฟิลด์เพื่อความแน่นในเกมรับและเกมรุกนะครับที่มันสอดประสานกันไม่มีใครหลุดตำแหน่งสามารถที่จะช่วยกันได้นะครับแล้วก็เป็นการลองกองหน้าคู่อย่างฮูโก้เอกิติเก้นะครับแล้วก็อเล็กซเดอร์อิซักด้วยแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่นะโดยเฉพาะอิซักนะครับเหมือนยังติดติดขัดขัดนะครับยังไม่ค่อยเต็มระบบแต่เอกิติเก้เนี่ยไว้ใจได้แน่นอนรวมถึงฟลอเรนเวียที่ลงมาแล้วมีผลงานทันทีนะครับ แต่ว่าประเด็นจริงๆเนี่ยนะครับคนจะจับจ้องกันที่ตัวอาร์เนอร์สล็อตซะมากกว่านะครับเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยนะครับทางอาร์เนอร์เนี่ยมีให้สัมภาษณ์กับคาเรนซีดอฟนะครับอดีตตำนานนักฟุตบอลนะครับของ ทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับก็ลงมาสัมภาษณ์อาร์เนอร์สล็อตที่สนามเลยนะครับโดยประเด็นหลักๆนะก็มีการถามว่า อาร์เนอร์เนี่ยจะดึงซาร่ากลับไปอยู่ทีมอีกครั้งหรือไม่นะครับแล้วก็ ทางอาร์เนอร์ก็บอกว่าคุณบอกว่าทุกคนทำผิดพลาดกันได้ในชีวิตงั้นอย่างแรกเลยก็คือนักเตะคิดว่าตัวเองทำผิดหรือเปล่าผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่คุยกับเขานะแต่คำถามต่อไปคือคนที่เป็นฝ่ายต้องเริ่มก่อนคือผมหรือเขานั่นเป็นอีกคำถามที่ต้องตอบคืนนี้ทุกอย่างมันควรเป็นสิ่งที่เราทำในสนามแห่งนี้ควรโฟกัสกันอยู่ที่ตรงนี้เพราะนักเตะควรได้รับสิ่งนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะของทางอาร์เนอ สล็อตนะครับซึ่งโมซาลาห์เนี่ยถึงขนาดว่าเชิญนะครับชวนพ่อแม่เนี่ยมาดูแมตช์ที่ แข่งกับไบรตันวันนี้ด้วยนะครับคือประมาณว่าเขาคงจะคิดว่าแมตช์เนี้ยเป็นแมตช์สุดท้ายของเขาละกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีข่าวลึกๆว่านะครับอาจจะมีทีมจากซาอุเนี่ยกลับมาจีบซาลาห์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังไปเตะแอฟริกันเนชั่นคัพนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะรอดูกันต่อไปเนาะ ไม่พอนะครับก็ยังมีบทสัมภาษณ์นะครับของหลายๆคนโอ้โหเยอะมากๆนะครับคนหนึ่งที่ผมอยากให้อ่านก็คือเรื่องของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับเจอราร์ดเนี่ยก็คือบอกว่า เออเห็นได้ชัดนะว่าซาร่าเนี่ยหงุดหงิดที่ไม่ได้ลงเล่นซึ่งผมเคารพในจุดนั้นเขาไม่ใช่นักเตะที่ชอบนั่งดูเพื่อเล่นเฉยๆผมเคารพเรื่องนี้แต่ประโยคที่พูดเรื่องการถูกโยนความผิดให้รับเคราะห์นั่นเขาต้องถอยออกมาจากจุดนั้นหน่อยนะเขาต้องเคลียร์เรื่องนี้กับผู้จัดการทีมเรื่องนี้จำเป็นต้องให้ฟานไดเข้าไปช่วยจัดการสมัยก่อนผมต้องคอยแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ใช่เพื่อสโมสรหรือเพื่อทีมเป็นหลักหรอกแต่เพื่อแฟนบอลผมเห็นมาแล้วและผ่านมันมาแล้วผมเคยผ่านเรื่องนี้มากับโซเลสตอนนี้เขาทะเลาะกับเบรนแดน ร็อดเจอร์แบบต่อหน้าต่อตาผมเห็นมาหมดแล้วและผมเองก็เข้าใจและเจอกับตัวในมุมของผมผมเคยวู่วามแบบที่ซาร่าทำภายในสามสิบวินาทีในเกมเจอกับแมนยูและโดนใบแดงไล่ออกดังนั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกนะครับสุดท้ายที่สุดลิเวอร์พูลต้องการให้ซาร่าเนี่ยกลับมาเล่นอยู่ดีกลับมายิงประตูเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเป็นคนที่ทำประตูที่ดีที่สุดเขาจะช่วยพาทีมผ่านเรื่องนี้ไปได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับที่ทางเจอราร์ดเนี่ยเปิดใจนะครับในรายการนะที่เขาไปออกนะครับสัมภาษณ์ด้วยนะครับอีกคนนึงแล้วกันเนาะคือที่โจเนี่ยก็เอ่อให้สัมภาษณ์สองฝั่งเนาะคือที่โจบอกว่าเรายังหนุนหลังผู้จัดการทีมอยู่นะเราหนุนหลังเขาเสมอแหละเขาเต็มที่กับเราเราก็ยังเชื่อใจเขาท้ายที่สุดเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งถ้าหากเราแพ้มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาเช่นกันและส่งผลกระทบกับเราทุกคนด้วย แล้วก็เขาพูดถึงซาร่านะครับโจนก็บอกว่าสไตล์การเล่นมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่แต่สล็อตเนี่ยยังคงกระหายชนะเหมือนเดิมแล้วก็พวกเราก็เช่นกันในส่วนของซาร่าเนี่ยผมคิดว่า โมเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองได้ผมไม่สามารถไปพูดแทนเรื่องส่วนตัวของเขาได้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าโมเป็นตำนานของทีมขนาดไหนนั่นเองนะครับอีกคนนึงก็คือไอซอนเบเกอร์เนี่ยนะครับก็มีพูดให้สัมภาษณ์ตอนก่อนเกมกับอินเตอร์เนาะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเรากับผู้จัดการทีมอะทุกคนเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราพยายามพาทีมไปข้างหน้าแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของห้องแต่งตัวระหว่างนักเตะคนนึงกับผู้จัดการทีมเท่านั้นเองนะครับก็ต้องไปเคลียร์กันนั่นเองเนาะก็แฟนๆลิเวอร์พูลคิดเห็นอย่างไรนะครับในมุมของซาร่ากับทางสโมสรนะครับหรือแม้แต่อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับ จะเชียร์ใครไหมหรือว่าอยากให้กลับมาจับมือกันนะครับแล้วฝ่าฟันไปข้างหน้าเพราะว่าเขาจะได้นะซาร่าเคยเป็นคนแบกทีมแต่ว่าฤดูกาลนี้มันเปลี่ยนไปนักเตะที่เคยเล่นร่วมกันมันหายไปทีละคนการเปลี่ยนนักเตะใหม่เกือบยกเซตเนี่ยนะครับและซาร่าเนี่ยต้องพยายามเล่นให้เข้ากับระบบของผู้จัดการใหม่กับนักเตะใหม่ด้วยเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ฟอร์มตกเช่นกันรวมถึงตัวอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับอาจจะพยายามลองแท็กติกใหม่ๆแล้วมันไม่ work นะครับซึ่งตอนนี้อย่างล่าสุดเนี่ยก็ลองระบบ สี่ สี่ สอง นะครับในเกมกับอินเตอร์แล้วก็สามารถชนะมาได้แต่ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมัน จะไหวไหมกับระบบนี้เนี่ยเราต้องมาติดตามกันนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนบ้างนะครับ หลังจากผ่านเดือนพฤศจิกายนแบบไร้พ่ายนะครับไบรตันกลับมาเปิดเดือนธันวาคมด้วยความผิดหวังสุดๆนะครับสถิติไม่แพ้ใครสี่นัดของไบรตันจบลงด้วยการไม่แพ้ต่อแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มแรงมากๆนะครับแบบว่าคาบ้านเลย และในสัปดาห์ล่าสุดที่เล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมก็เกือบจะแพ้คาบ้านเป็นนัดที่สองแต่โชคดีที่จอร์จิโนรุตแต่นะครับยิงตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทำให้เกมจบลงด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ตลอดช่วงเวลาส่วนใหญ่ของเกมนะครับทีมหุ่นคอเนี่ยทำเกมรุกได้อันตรายกว่ามากๆนะครับโดยเฉพาะลูคัสปาเกต้าได้ลองส่องไกลนะครับให้บาฟาบุกเคนต้องออกแรงเซฟขณะที่ผู้รักษาประตูไบรตันเนี่ยยังโชว์ซูเปอร์เซฟสองจังหวะในครึ่งหลังด้วยนะครับ อย่างไรก็ดี เวสต์แฮมมาออกนำนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับจากจังหวะที่จอร์ดโบเวนสไลด์เข้าชาร์จบอลจากการจ่ายของคาราวิลสันนะครับแล้วก็เข้าประตูไปเจ้าถิ่นอย่างไบรตันเนี่ยนะครับก็พยายามเรียกเอาคืนเนาะแมตต์วีเวอร์เปิดบอลแล้วโดนฉลับจนเกือบเป็นประตูนะครับจะถูกอัลฟองโซเรโอลาปัดไปชนคานก่อนที่รุตแต่จะยิงตีเสมอด้วยลูกยิงกดเรียดสุดแรงในนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผ่าน วี อาร์ นะครับบอกว่าไม่ได้แฮนด์บอลก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ไบรตันเนี่ยไม่สามารถยิงตรงกรอบได้แม้แต่ครั้งเดียวในช่วง แปดสิบแปด นาทีแรกของเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ในตอนที่พบกับสเปอร์ตอนนั้นนะครับวันนี้รุตแต่ก็เป็นฮีโร่ยิงประตูของตัวเองนะครับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ กุนซือของไบรตันฟาเบียนเซเลอร์ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี เนี่ยนะครับบอกว่า เราต้องการมากกว่านี้แน่นอนแต่สุดท้ายเราไม่สมควรได้อะไรมากกว่านี้เพราะเราเล่นกันแบบขาดพลังและขาดความดุดันในครึ่งแรกเราสมควรโดนนำและมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีกว่านี้ด้วย สุดท้ายเนี่ยเราต้องซื่อตรงกับตัวเองว่าเราไม่ได้โชว์ฟอร์มดีที่สุดเราจะกลับไปทบทวนวิเคราะห์และหวังว่าจะเริ่มเกมใหม่ให้ดีกว่านี้ โดยรวมแล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังนะเราต้องเผชิญกับมันคู่แข่งแล้วด้วยสไตล์ที่แตกต่างซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะเจาะเข้าไปได้ พูดถึงประตูที่ทีมเสียนะครับบอกว่าผมคิดว่ามันเกิดจากความผิดพลาดง่ายๆหลายๆจุดรวมกันนะครับพูดถึงประตูที่ยิงได้นะครับบอกว่าเอ่อรุตแต่เนี่ยเขาเล่นได้ดีนะมีส่วนร่วมหลายครั้งยิงประตูได้หลายจังหวะก็หวังว่ามันจะช่วยประคองมั่นใจให้เขาด้วยแล้วก็ในส่วนของโจยูรุตแต่นะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามันรู้สึกเยี่ยมมากๆนะที่ยิงประตูแรกของฤดูกาลนี้ได้ผมมีความสุขแต่เราก็รับแค่หนึ่งแต้มซึ่งก็ยังน่าหงุดหงิดอยู่ดีตอนนั้นนะผมงงแล้วก็กลัวเรื่อง วี อาร์ และปกติผมอยู่ห่างจากเขตโทษมากกว่านี้ผมซ้อมมากและมันเห็นผลวันนี้แล้วนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยมีห้าคนนะครับและหนึ่งใบแดงนะครับของไบรตันเนี่ยมีเจ็บถึงเจ็ดคนด้วยกันนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาสี่สิบสามครั้งลิเวอร์พูลชนะยี่สิบสามไบรตันชนะแปดเสมอกันไปสิบสองครั้งนะครับล่าสุดเจอกันเนี่ย ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งไบรตันห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเช่นกันนะครับเจอกันในลีกสองครั้งฤดูกาลที่แล้วนะครับผลัดกันแพ้ชนะนะครับลิเวอร์พูลชนะที่แอนฟิลด์ สองหนึ่ง ไบรตันชนะที่เอเม็กซ์ สามสองนะครับลิเวอร์พูลไม่แพ้ในไบรตันในบ้านสี่ครั้งหลังสุด ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเจ็ดนัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้หนึ่งนัดไบรตันเล่นเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้สองนัดถ้าลิเวอร์พูลยังนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งสองทีมไม่ชนะมาทั้งคู่นะครับฮูโก้เอกิติเก้ยิงให้ลิเวอร์พูลเยอะสุดห้าประตูเดนนี่เวเบกยิงให้ไบรตันเยอะสุดที่เจ็ดประตูด้วยกัน ลิเวอร์พูลมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า ประตูต่อนัดไบรตันมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นฮูโก้เอกิติเก้นะครับที่น่าจะเป็นกองหน้าที่ฝากหวังได้มากที่สุดแล้วนะครับนัดที่แล้วก็ยิงด้วยนะครับ ตอนนี้ลงเล่นนะครับในพรีเมียร์ลีกสิบสี่นัดยิงห้าประตูสองแอสซิสต์นะครับใน ยู ซี แอล หกนัดหนึ่งประตูนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองที่สุดแล้วนะครับสำหรับทางฮูโก้เอกิติเก้นะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะแผงฤทธิ์ได้ไหมนะครับซึ่งน่าจะเป็นคนที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดณเวลานี้นะหลังจากที่ซาร่าก็ฟอร์มตกลงไปอีซักก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเวียตนะครับต้องให้เล่นร่วมกับฟเรนเวียตแล้วก็โซบไลบ่อยๆอ่ะผมว่า work นะครับสามคนนี้นะ สำหรับทางไบรตันนะครับก็เป็นเดนนี่เวลเบกนะครับกองหน้าวัยสามสิบสี่ปีจอมเก่านะครับตอนนี้นำนำไปดาวซัลโวของทีมนะครับสิบเจ็ดนัดทุกรายการยิงเจ็ดประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ เคยถูกวิจารณ์เรื่องการตัดสินใจและการจบสกอร์ในอดีตแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นนะครับนิ่งขึ้นนะครับและทำผลงานได้ดีด้วยนะครับมีไหวพริบในการตัดสินใจที่สงบและแม่นยำในการยิงนะครับเจอกับลิเวอร์พูลมาแล้วยี่สิบหกครั้งเยอะมากๆนะยิงไปสามประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะครับ เซลล์ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนี้กันบ้างนะครับในฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็มีคนที่ลงไม่ได้แน่ๆนะครับนั่นก็คือคอนอร์แบลลี่นะครับส่วนตัวที่ยังเจ็บอยู่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนเลยนะ สี่ห้า ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับที่เจ็บอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นโจนี่เลโอนี่นะครับเจมี่ฟิมปงเซฟานไบเซติดนะครับพวกนี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับวัตรุเอนโดเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คฟิตนะครับเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยน่าจะอยู่ที่มานั่งสำรองได้นั่นเองนะครับและอีกคนหนึ่งคือ โมซาร่าต้องดูว่านัดนี้จะเคลียร์ใจกับอาร์เนสล็อตมาหรือยังนะครับและจะได้ลงไหมนะครับเดี๋ยวต้องมาเฝ้ารอกันนะนี่ก็คิดเห็นเช่นไรนะครับลองพิมพ์กันมาได้นะสำหรับแฟนๆโมซาร่าแฟนๆลิเวอร์พูลหรือว่า วันนี้อยาก drop ไปก่อนจะไปก็ไปอะไรแบบนี้ก็พิมพ์ลองมาบอกกันเนาะส่วนตัวผมมองว่า ทุกคนเนี่ยอยากทำผลงานให้ดีแหละนะครับแต่อาร์เนอร์เขาก็มองว่าเอ้ยลอง drop ซาร่าดูบ้างนะครับเผื่อแบบ ได้ใช้เวลาคิดทบทวนหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับลองดูเป็นข้อผิดพลาดแล้วแบบช่วงครึ่งหลังเนี่ยลงมาอาจจะแบบเรียกฟอร์มขึ้นมาก็ได้อะไรแบบนี้มากกว่านะครับ ลิเวอร์พูลวันนี้นะครับน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับอลิสันเบเกอร์ แบ็คขวานะครับน่าจะใช้โจโกเมสทางซ้ายนะครับเป็นมิลอสเคอร์เคสคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับก็ฟิลิปฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ มิดฟิลด์นะครับสองคนด้านหลังนะครับก็ใช้เป็นอเล็กซิสแมลิสเตอร์นะครับกับทางไรอันกาเฟนแบกนะครับสามตัวรุกด้านบนนะครับผมว่ายังไม่เอาซาร่าลงนะครับณตำแหน่งตรงนั้นนะครับน่าจะเป็นทางฟอเรนเวียตนะครับแล้วก็ตรงกลางโดมินิกสวอตไลน์ทางซ้ายเนี่ยคอดี้คาโปและหน้าเป้าฮูโกเอกิติเก้นะครับ เราก็ไปกันทางฝั่งไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันบ้างนะครับนัดที่แล้วเนี่ยมีการส่งกำลังใจไปถึงเซฟานโนซิมาร์กองหน้าดาวรุ่งของไบรตันที่ได้รับบาดเจ็บเข่าอยู่นะครับแล้วก็เฮดโค้ชนะครับฟาเบียนเซเลอร์ก็ยอมรับว่าอาการของดาวรุ่งคนนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องพักยาวพอสมควรนะครับที่เจ็บอยู่แล้วก็ยาชินเอยารีเจ็บกล้ามเนื้อนะครับก็มีลุ้นกลับมาลงสนามคารุมิโตมะเจ็บข้อเท้าทอมมี่วัตสันไม่หัวการนะครับต้องรอประเมินขณะที่เจมิลเนอร์เนี่ยอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับก็เจ็บกล้ามเนื้อซอริมัสเจ็บเข่าดาเวสเตอร์เจ็บเข่าหมดสิทธิ์ช่วยทีมนะครับ น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งบาสแฟบุกเคนกองหลังสี่คนนะครับแบ็คขวาแมตต์วีเวอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนยานพาฟานเฮกกับลุอิสดังแบ็คซ้ายเป็นเฟรดดี้คาริโรกูกลางรับสองคนคาร์ลอสเบเลบ้ากับดิโก้โกเมสตัวรุกสามคนทางขวายาคุนบามินเตตรงกลางจอร์จิโยลุตแต่นะครับทางซ้ายแม็กซิมเดอร์คุยเปอร์หน้าตัวเป้าเดนนี่เวเบกนะครับทัศนะนี้นะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลเล่นในบ้านแล้วก็น่าจะพยายามนะครับให้ทีมเนี่ยมีผลการแข่งขันที่ดีในแอนฟิลด์นะครับและสถิติกับไบรตันก็ดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นในนี้ลิเวอร์พูลจะชนะไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์นี้ของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ